Why are we always looking for more? Why are we always looking for more?
วันนี้มีของดีมาแนะนำ กาแฟม้ง เอ แอนด์ เจ Coffee กาแฟที่ช่วยบำรุงและแก้ไขปัญหาสำหรับคุณผู้ชาย ไม่ว่าจะนกเขาไม่ขันหรือมีขนาดที่เล็กเกินไป กาแฟตัวนี้สามารถช่วยคุณได้ สนใจกาแฟหรืออยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม เพียงทักแชทเฟซแอดเก้ามาได้เลยครับผม โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับเกม คิว เช่นเคยนะครับ วันนี้โดยโดยในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนทำชุด Drakath นะครับผม หรือว่า Original Drakath Armor หรือว่า Drakath Armor นั่นเองนะ เออ มันมี สองชุด สองแบบเนาะ โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เราทำเนื้อเรื่อง เราต้องทำเนื้อเรื่อง สิบสาม Chaos ให้เสร็จก่อนนะครับผม ไม่งั้นทำไม่ได้นะครับ อ่าอย่าง อ่า แล้ว แล้วเราก็คือจะมาตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวเราดูตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ ก็ใช้เป็น อ่า อันนี้นะนะครับ เพราะว่าดาบมันบังนะครับ อ่า ในเมนูตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า Drakath Armor นะครับ ในเผื่อใครที่จะต้องการทำชุด Drakath Armor นะครับ ก็ทำ ทำมาทำตรงนี้นะครับผม quest ที่สองนี่เป็น quest ที่ได้ทำแล้วได้ตรานะครับผม อันนี้นะครับ ทำแล้วได้ตรานะครับ ก็คือ quest แรกนะครับ ก็คือทำชุดนะครับ อ่ะ ก็คือหลักๆนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยหมดนี้เลยนะแล้วนี่คือเงื่อนไขทั้งหมดนะ Identify สิบสาม นะครับ ก็ได้จากการฟาร์มถุงของนูนะครับ แต่ส่วนนี้แอดก็อาจจะไม่ได้ลงลึกไว้ให้ เพราะมัน Identify สิบสาม สามารถทำได้หลายอย่าง ทำได้หลาย หลายรูปแบบนะครับผม มันทำได้หลาย quest นะ เดี๋ยวไว้ถ้าใครอยากอยากทราบว่าทำ quest Identify สิบสาม เนี่ยแบบไวๆทำยังไงนะครับผม เดี๋ยวจะให้มาทำคลิปย่อยให้ดูกันนะครับ Identify สิบสาม เนี่ยครับ จากที่เก้าแนะนำนะ เก้าแนะนำทำเป็น เอ่อ quest ของ Mana Golem นะครับผม เก้าทำ Mana Golem ก็รู้สึกว่าได้บ่อยนะครับสำหรับคนที่ แต่ถ้าเอาบ่อยแบบว่าได้ไวๆเลยนะ ก็ต้องเป็นคนที่มีรถเข็นนะครับ รถเข็นจะสามารถทำโอ้โห Identify สิบสาม นี่คือทำง่ายมากเลยนะ ถ้ามีรถรถเข็นเนาะ อ่ะแต่ว่ารถเข็นเนี่ยมันราคา ห้าพัน เอ ซี นะครับผม ซึ่งแพงนะครับ ถ้าใครไม่มี เอ ซี ถึงขนาดนั้น ก็แนะนำฟาร์ม Mana Golem นะครับ ไอ้เก้าก็ฟาร์ม Mana Golem นะครับ เพราะว่ามันได้ได้ง่ายนะครับ มันฟาร์มง่ายแล้วก็ได้ไวด้วยนะครับ โอเคเนาะ ต่อไป Treasure Chest นะครับผม Treasure Chest เนี่ย บางคน อ่า เวลาตี monster นะครับ จะได้ถุงพวกนี้มานะ บางคนก็ไม่รู้ว่าพี่มันคืออะไร ผมไม่รับเลยนะ ก็รับไว้เถอะครับ เพื่อเผื่อไว้ใช้ในอนาคตนะครับผม อ่ะในที่นี้ก็จะกดรับมาแล้วก็ปักหมุด quest ไปก่อนนะอ่ะเรามาดู ต่อไปนะครับไอ้เอ่อ Treasure Chest เนี่ยพี่เอ่อเก้าอยู่ในคลังอยู่ในแบงค์นะครับ ต่อไปเป็น รี เอ่อ แอล อี หรือ รีช็อกโกแลตนะครับผมเอ่อ รีช็อกโกแลตเนี่ยก็คือ เดี๋ยวเราไปซื้อกันนะครับ ใช้เงินทั้งหมด สี่ ล้านนะครับ ตอนนี้เรามี เจ็ดสิบเอ็ด ล้านนะครับ ก็สบายๆนะครับ อ่าต่อไปนะ Binding Light of Destiny นะครับ ก็คือขวานทองนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ทำคลิปขวานทองนะครับ ก็เข้าไปทำกันได้นะครับไอ้ก็ทำคลิปไปแล้วเนาะ โอเค นี่คือขวานทองนะครับ ต่อไป Blade of All Blade of All คืออันนี้นะครับผม อันนี้ไอ้ก็ยังไม่ได้ทำเลยเนาะ ใครที่อยากอยากทราบวิธีทำนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม ก็คือ เอ่อทำ quest ของ Blade of All นะครับ รับถุงมานะครับผม แล้วก็ไปแลก นะครับผม อ่ะก็จะได้ Blade of All มา ต่อไปนะครับผม เอ่อ เอ่อ เดส เดส เดสโคเนี่ย เดสโคก็ Fragment เนี่ย ก็ได้จากการ อ่าเดี๋ยวก็ค่อยบอกอีกทีแล้วกัน อ่ะไปข้ามไปก่อนนะ ไป Fate of Chaos ก่อน อ่ะ Fate of Chaos นะครับผม ก็มันจะมีทำอยู่ สอง แบบนะครับ แบบธรรมดานะครับ rate drop จะน้อยมากนะครับแอดก็แนะนำนะให้ตี Ultra Drakath นะครับ rate drop จะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะกับการได้ Fate of Chaos นะครับ ถ้าแบบธรรมดามันประมาณ สองเปอร์เซ็นต์มันไม่แน่ใจนะ อันนี้ไม่แอดก็ไม่ชัวร์นะ แต่มันน้อยมาก แนะนำให้ตี Champion Drakath นะครับ เออว่ะแชมเปี้ยนอ๋อ Champion Chaos เออ ถ้า Champion Drakath อาจจะเป็นอีกอันหนึ่ง <laughs> Champion Chaos นะครับ ก็คือตีตัวนี้นะครับ rate drop ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะ ส่วนที่อีกไอเดดเดสโก Fragment เนี่ย ก็คือไปที่ตรงนี้นะครับผม Mount Doomskull นะครับ อ่ะ หลายคนนะครับก็อาจจะสงสัยอยู่แล้ว อาจจะเห็นอยู่แล้วที่ว่าคลิปก่อนหน้านี้เก้าคือเนี่ยทำ quest รายวันตรงนี้นะครับ จะได้เดสกาวเนี่ย อันนี้คือตี monster ทั้งหมด หก ตัวนะ ตีพวกเนี้ยหกตัว แล้วก็จะมาส่ง quest ส่ง quest ปุ๊บเนี่ยก็จะได้มันเป็นมันเป็น quest รายวันเนาะเออก็ได้วันละถุงนะครับ ทั้งหมด สิบสาม ถุงก็คือ สิบสาม วันนั่นเองนะ ตอนนี้เหลือแค่เอ่อรีช็อกโกแลตเนาะแล้วก็ Treasure Chest Treasure Chest ก็คือเวลาตีมอนก็จะได้มานะครับ สุ่ม drop มา ไม่ยากนะครับ โอเคเนาะ อ่า Treasure Chest และเก้าค้นหาในนี้ก่อนนะ เอ่อ ตัว T เราเราจะพิมพ์ค้นหาเลยก็ได้นะอ่ะโอเค Treasure Chest อยู่นี่ อ่า แล้วปุ๊บ ก็เหลือแต่ รีช็อกโกแลตนี่เอาที่ไหนนะครับ อ่ะโอเค ต้องจอยไปที่ Hyper Space นะครับผม อันนี้นะ อ่ะให้ดูแป๊บนึง Hyper Space นะครับผม อ่าแล้วเราก็พิมพ์จอยไปเลยนะ Hyper Space นะครับ เราต้องซื้อจาก เจ หก นะครับผม อ่าแต่ไม่ใช่ เจ หก นะ มันเป็นแบบ shop ที่ เจ หก อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับต้องปลดล็อก shop เองนะ ดูดีๆนะครับผม เดี๋ยวก็จะสอนนะครับผม กด ห้า ครั้งนะครับ ตามนาฬิกานะ อันใหญ่ตรงกลางคืออันที่หนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ นี่ตรงนี้เลยครับ อันนี้นะครับผม อันนี้อันที่สองนะ ปึ๊บเข้าไป อันที่สามคือขวาสุดนะครับ ปึ๊บเข้าไป อันที่สี่คือใกล้ๆนะครับ อ่า อันนี้ใกล้ๆข้างๆกันเลยนะ สี่ปุ๊บ และสุดท้ายคืออันซ้ายสุดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผม เป็นการปลดล็อก shop ของ เจ หก นะครับ อ่ากดปุ๊บก็จะมีรีช็อกโกแลตตรงนี้ เอาเมื่อก่อนสี่ล้าน ตอนนี้เหลือสามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นครับ โอ้ ตายแล้วของเต็มนะครับ เอ่อ ก็ใช้เพียงนี้นั่น <laughs> Body Tonic อ่ะ โอเคครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะทำชุด Ultra Drakath เป็นที่เรียบร้อยได้แล้วอย่างง่ายดายนะครับ อ่ะ Drakath Armor นะครับ เข้าไป ส่งปุ๊บ นี่ก็จะได้เป็นถุงมานะครับผม อ่ะ เก็บถุงก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมีน้องถาม พี่แล้วได้ถุงมาแล้วมันไม่เห็นทำอะไรเลย อ่ะ ตรงนี้คือต้องมีชุด Original Drakath Armor ก่อนนะครับ เมื่อเราได้ถุงมาแล้วใช่ไหมครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราสามารถแลกที่ได้ที่ไหนนะครับ ก็คือกดไปที่รูปหนังสือนะครับ อ่าในนี้อาจจะไม่เห็นหรอกเพราะว่าไอ้ stream แอดเก้าบังครับ กดมาในหนังสือนี้ปุ๊บขึ้นมานะครับ ไปที่ตรงกลางนะครับ ไปที่อันขวานะครับ อ่า จากนั้นจะเห็นคำว่า Drakath Armor นะครับ กด shop ตรงนี้ได้เลยนะครับผม อ่า จากนั้นก็คือเราสามารถเอ่อกดซื้อนะครับ ในราคาศูนย์บาทเนาะ ได้ทั้ง Drakath Armor แล้วก็ Original Drakath ได้เลยนะครับ จะจะซื้ออันไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้เป็น Drakath Armor แล้วกันนะครับ ถามว่าทั้งสองทั้งสองอันแตกต่างกันตรงไหนนะครับ จะจะเอาเดี๋ยวละเข้านะแป๊บหนึ่งให้ก้าวกดใหม่ก่อนนะ อ่ะ ทั้งสองอันนะครับ จะแตกต่างกันตรง สังเกตนะว่า Original เนี่ยมัน Original เนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นชุดอันแบบดั้งเดิมนะครับผม ซึ่งตรงแขนเนี่ยมันจะเข้ามาใกล้ๆหน้าเรานะครับผม ตัวไอ้ตรงเกาะแขนนะครับผม แต่ Drakath Armor นะครับ จะดูแบบ จะดูกว้างขึ้นนะครับ จะดูอันนี้ก็จะดูกว้าง เออ ง่ายมันดูเหมือนใหญ่ขึ้นอ่ะ เออ อันนี้มันจะดูเล็กลงมาหน่อยนะ มันแคบๆนะครับ อันนี้ก็จะดูใหญ่ขึ้นนะ อ่ะ ก็แล้วแต่คนนะครับ ใครชอบแบบไหนก็ไปซื้อกัน หรือว่าจะชอบทั้งสองอันเลยก็ซื้อทั้งสองอันเลยก็ได้นะครับ อ่า โอเค ก็เป็นอันที่เรียบร้อยเนาะ ตอนนี้คือ Drakath Armor ทำเสร็จแล้วนะครับ กดตรงนี้มา สำหรับคนที่ยัง อ๋อ ที่ต้องมี original เนาะ ถ้าเราไม่มีนะครับผม แป๊บหนึ่งนะ มันจะมีตัว Merch Shop อยู่ เออ ไม่ได้อยู่ตรงนี้เนาะ Merch Shop ไม่น่าจะไม่อยู่ตรงนี้ ไม่ ไม่เป็นไรครับ เราก็กดแลกมาสองอันเลยนะ อ่า แลกอันนี้มา original Drakath Armor เพื่อที่จะมาปลดล็อกตรานั่นเองนะ อ่า อันนี้ อ่า นี่กดรับ quest นะครับ เห็นไหมจะสังสังเกตได้ว่าจะรับ quest ได้แล้วนะครับ ในรอบนี้นะครับ ส่ง quest ไปนะครับ ส่งปุ๊บเนี่ยเราจะได้ตรา Drakath Armor มานะครับ ดูตรงเพจนะครับ อ่ะเปิดเพจขึ้นมานะครับ นี่ไหมนี่เรามีตานี้แล้วนะ Drakath Epic Armor นะครับ อันตานี้นะครับจะมาเฉพาะคนที่ทำชุด Drakath เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเขาจะได้ตรานี้มานะครับอ่าเป็นของแบบว่ายืนยันว่าหัดคุณนั้นมี Drakath Armor นะครับผมทำมาเรียบร้อยแล้วอ่าถ้าหลายคนจะถามว่าพี่ครับแล้ว เอ่อพวกของต่างๆนะครับ ที่ผม พวกขวานทองที่ผมแลกไปแล้วผมต้องทำยังไงนะครับส่วนคนที่เราสามารถแลกเป็น เอ่อแลกด้วยไอ้หนังสือนี้ก็ได้นะครับ ก็เอาถุงเดิมมานะครับ ก็ถุงถุงเดิมมานะครับ ถุงเดิมก็จะอยู่ตรง คือมันสามารถแลกได้สองวิธีนะ อ่าเดี๋ยวเอาวิธีแบบ ง่ายๆก่อนนะครับวิธีง่ายๆเออเก้าน่าจะ หมุนผิดแล้วมั้งเนี่ยหมุนทางนี้จะไกลหน่อย นะครับ คือการเอาขวานทองกลับคืนมานะครับ ก็ สามารถเอาคืนได้โดยการกด ซื้อตรงนี้นะครับ เนี่ยกดซื้อตรงนี้เลยนะครับ นะแต่แต่ต้องเอาถุงออกมาด้วยนะครับ อ่าจะซื้อตรงนี้กลับคืนก็ได้นะครับ หรือว่า มันมี quest ให้ทำนะครับผม quest ของมันนะครับเดี๋ยวก้าว พาไปดูกันดีกว่านะครับ ว่า quest ของมันนั้นจะเอาถุงพวกนั้นคืนกลับมาได้ยังไงนะครับ ซึ่งวิธีทำเอาของคืนนั้น มันก็จะทำได้โดยแบบนี้นะครับผม ผมที่ World Map นะครับ ที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไปที่หัวกะโหลกนี้เลยนะครับ ไปที่ภูเขานะครับ Mount Doomskull นะครับผม เงื่อนไขนะครับ อ่าจะอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนจะเห็นจะมี เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นมาเห็นไหม คือเป็นตัวผีเสื้อตัวนี้นะครับผม ซึ่งเงื่อนไขของมันนะครับ เราจะเห็นผีเสื้อตัวนี้ได้นั้น เราต้องมี Original Drakath Armor ก่อนนะครับ Original ไหนเนี่ยอ่าต้องมีชุดนี้ก่อนนะครับในในกระเป๋าเรานะครับ ถ้าเราไม่มีนะครับ เราก็จะไม่สามารถมองเห็น เอ็น พี ซี ตัวนี้ได้นะครับ โอเค เมื่อเรามองเห็นแล้วนะมันจะมี quest ให้ทำนะครับ เป็นเอ่อ Ascent Ascended นะครับผม อ่า เป็น Ascended Drakath Gear นะครับผม ซึ่ง อ่า quest นี้เป็นอีกหนึ่ง quest นะที่สามารถทำ อ่า Identify สิบสาม ได้นะครับผม อ่า ซึ่งถามว่าบางคนจะพี่แล้วมันแบบปั๊มได้เลยป่ะ ก็ต้องลองดูนะว่า มัน drop เยอะไหมนะ เพราะว่าอัตรา drop มันแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่พวกนี้คือเราสามารถเลือกได้เลยนะ อ่า โดยที่คุณสามารถ อ๋อสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอา ชิ้นไหนนะครับผม อ่า ซึ่ง อืม ที่เราทำไปนะก็เอามาแลกตรงนี้ได้นะเนี่ย อย่าง เอ่อ Binding Light of Destiny นะครับ ก็จะกลายเป็น Ascended Light of Destiny นะครับผม อ่า ก็จะกลายเป็นแบบเวอร์ชันที่ชื่อเท่นะครับ เออนะถามมันไม่ได้ชื่อเท่อย่างเดียวนะ เดี๋ยวไปดูสรรพคุณข้างในกันเลยดีกว่านะว่ามันเพิ่มอะไรขึ้นมาหรือเปล่านะ มันเป็นขั้นสูงขึ้นกว่ากว่า Binding Light เนาะ นี่เลยนะครับ ตัดมาที่วิกินะครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นั่นเองนะ เดี๋ยวไปดู quest ของมันนะครับ Corrupt Time Travel Fairy นะครับผม อ่ะมาดู Light of Destiny ก่อนนะครับผมอ่ะถ้าเป็นของเวอร์ชันดั้งเดิมนะมันก็จะบวกเท่าไหร่นะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่ะเดี๋ยวดูซิว่าอันนี้ อ๋ออันนี้มันบวกเพิ่มมาตรงนี้นั่นเองนะ เพิ่ม rep ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโบนัส rep ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่าส่วนถ้าเป็นของ Binding Light ธรรมดาทั่วไปคือจะบวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ธรรมดาเนาะไม่มี rep ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้มาให้นะครับ อ่าสำหรับคนที่มี สำหรับคนที่ทำอันนี้ได้แล้วนะครับก็จะได้ rep ห้าเปอร์เซ็นต์ มาด้วยนะครับก็สามารถเพิ่ม rep ได้ด้วยนะก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับผม อ่าก็มีเพิ่มแค่นี้แหละ <laughs> คือคือถ้าเป็นถ้าเทียบสมัยก่อนอ่ะคือแค่นี้ถือว่าเยอะมากแล้วนะแต่ถ้าเป็นเทียบกับสมัยนี้มันก็จะดูเฉยๆหน่อยนะครับผมแต่ถ้าคนที่ไม่มีก็ก็แนะนำว่าควรจะไปเก็บไว้อย่างเช่นดาบเนี้ยที่จะเพิ่ม เอ็กซ์ พี Boost นะครับผมอ่า เอ็กซ์ พี Bonus นะเออไม่ใช่ เอ็กซ์ พี Boost นะ เอ็กซ์ พี Bonus นะครับเดี๋ยวดูหัวกันนะว่าบวกอะไรนะ หัวก็จะเพิ่ม Chaos Bonus นะครับผม Chaos Bonus นี่จะเป็นแบบตีเผ่า Chaos หรือเปล่า นะ ต้องลองมาแลกลองแลกก่อนนะถึงจะรู้นะต้องลองแบบแลกในเกมดูนะครับ อ่ะ ถามว่าตัวนี้ตีตัวอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าตัวนี้ตีตัวอะไรนะครับ อ่าก้าวสอนอ่านวิกิด้วยเลยเนาะสำหรับ quest นี้สำหรับเอ่อคลิปนี้นะ อ่ะมาดูกันว่าตีตัวไหนนะครับ อ่ะตีตัวนี้นะครับอยู่ใน Doom of เอ่อ Tower of Doom วงเล็บสี่นะครับผมอ่ะเราก็ไปเลยนะตีตัวปลานะครับเดท แล้วกดไปที่ Tower of Doom ก่อนนี้ อ่ะ ยังโหลดอยู่นะครับ โอเคก็เปิดเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้านี้เนาะแล้วจอไปช่วงนี้นะครับผม อ่าบางคนนะครับอาจจะมาไม่ได้นะครับบางคนมาไม่ได้ก็ต้องทำเนื้อเรื่องก่อนนะครับตรง Tower of Doom นะครับมันจะมีเนื้อเรื่องนะครับ เนี่ย อ่าแล้ว ให้คนดูนะครับ เนี่ยถ้าบางคนที่มาไม่ได้นะมันจะให้เรามาตรงนี้นะครับผมซึ่งต้องทำเนื้อเรื่องแต่บนนะครับดันลงมาข้างล่างเลยนะ อ่าซึ่งเก้าก็ทำถึงตรงนี้แล้วนะครับอ่านี่ทั้งหมดห้าเหรอ อ่ะเราย้อนกลับไปใหม่ก่อน <laughs> นี่ไปสี่นะครับก็คือสามสิบเอ็ดเนาะชั้นที่สามสิบเอ็ด ถึงสี่สิบนะครับ อ่าถึงนี้ปุ๊บสิ่งที่เราต้องตีคือตัวนี้นะครับผม ตีเข้าไปนะครับใช้อ่ะก็แนะนำนะครับใช้คาร์ดฟาร์มตีนะครับ ก็ไม่ได้ปักหมุด quest เลยเนี่ย อ่ะ มัน สุ่ม drop นั่นเองนะ อืมมันไม่ได้แบบตีแล้วได้เลยเนาะสุ่ม drop นะครับ โอเคเมื่อตีครบแล้วอ่ะมันก็จะได้อย่างนี้นะครับผม ก็ตัว quest มันนะครับสุ่ม drop นะครับอันก็จะปักหมุด quest จริงๆด้วย นะ อ่ะ ก็ลืม ปักหมุด quest นะครับ ก็ไปที่เดิมนะครับผม อ่ะ แล้วก็ไป นี่ลองส่ง quest ดูนะครับ สามารถเลือกได้นะว่าเราจะเอาชิ้นไหนนะ แต่กระเป๋าแอดเก้าเต็มมาสิ เดี๋ยวค่อยไป ตรงนู้นแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยไปทิ้งนะครับ ของเต็มอ่ะ ตอนนี้ของเต็ม ไม่ได้ทิ้งอะไรเลย อันนี้ Uncolored Spear เอ่อ อ่ะ ทิ้งไปเลยลั่น มา อันนี้เนี่ยเลือกได้นะว่าเราจะ เอ้า เลือกไม่ได้เหรอเนี่ย เออว่ะ เลือกไม่ได้ว่ะ อ๋อ คุณจะได้หนึ่งในนี้นะครับ อ๋อ เราไม่สามารถเลือกได้เนาะ เออ คุณจะสามารถรับหนึ่งในนี้ได้นะครับ ก็จะสุ่มเนาะ ไป ปุ๊บเข้ามานะครับผม อ่ะ ได้อะไรนะครับ รอบนี้นะครับ เราได้ ได้อาวุธตัวนี้นะครับผม อ่า ได้ Blade of All นะครับ ซึ่งได้ชิ้นเดียวนั่นเองนะ <laughs> เออ ก็ต้องแนะนำต้องปักปักหมุดด้วย อ่ะ ปักหมุด quest นะครับ เดี๋ยวลอง แล้วก็ลองมาตีแล้วก็ลองสุ่มทั้งห้า quest ดูนะครับ เดี๋ยวดูกันว่า จะได้ของซ้ำ มากน้อยเพียงใดนะครับผม อ่ะ นี่คือ quest ที่หนึ่งนะครับ มาดูกันว่า ได้อะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวส่งนี้ทั้งห้าครั้งนะครับ ดูว่า จะคุ้มไหมนะครับ กับการที่เรามาฟาร์มกับ quest quest นี้นะครับผม ตอนนี้คือได้ หัวนะ อ่ะ เดี๋ยวลองมาดู นะครับ อันนี้ quest ที่สองนะครับผม ได้หัวซ้ำนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเก็บหัวมาก่อนนะครับ ดูว่า ได้ของซ้ำอีกไหมนะครับ อ่ะ เริ่ม อันนี้คือ quest ที่สามนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวลองดูว่า คุ้มไหม ได้ขวาน โอเค ก็คือหลักๆก็ได้มาครบแล้วล่ะ ถ้า มีเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่า โอ้สามชิ้นนะจะบวกอะไรบ้างนะครับ ก็ที่เราดูในวิกิเนาะ อันนี้บวก เอฟ พี นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้บวก Undead เจ็ดสิบห้า แล้วก็บวก Left อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปเป็นส่วนหัวนะครับผม ส่วนหัวก็คือบวก damage Chaos นะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือตีเผา Chaos นั่นเองนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่หมวกหัวนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีกสอง quest ที่เหลือนะว่าจะได้ U U สิบสาม หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้คือ quest ที่สี่นะครับผม นำมาดูกันนะว่า ได้ไหม ก็ยังไม่ได้นะครับ อ่ะ เราลองดู quest สุดท้ายนะครับผม อันนี้คือ quest สุดท้ายละ มาดูซิว่าจะได้ไหม U สิบสาม นะครับ drop เถอะ ปิ้งก็ยังไม่ได้นะครับ โอเคก็เอาไว้คร่าวๆนี้นะว่า quest นี้ก็ยัง drop ยากเหมือนกันนะ เพราะว่า def มันคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะ เออ แต่ใครอยากจะลองมาฟาร์มดูโดยใช้ quest นี้นะครับ ก็ลองดูได้นะครับผม อาจจะฟาร์มแค่ห้า quest ก็อาจจะมันอาจจะน้อยไปนะ อืม บางคนอาจจะฟาร์มเยอะกว่านี้ก็อาจจะได้ไวกว่านี้ อาจจะได้เยอะกว่านี้นะครับผม อาจจะได้ ฟาร์ม สักสิบยี่สิบ quest อาจจะได้สักสามถุงสี่ถุงอะไรเงี้ย เออ ก็น่าจะดี ถ้างั้นก็คุ้มอยู่นะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็คลิปก็จะประมาณประมาณนี้นะ สำหรับคนที่ อยากรู้วิธีการทำชุด Drakath นะครับ แล้วก็ quest ของตัว Drakath นะว่าไปตีตัวไหนนะครับผมก็ ก็จะบอกไว้ประมาณนี้แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ก้าวด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย